อ่อมกบสมุนไพรพี่น้อง อ่อมกบสมุนไพร อันแนวใส่แล้วนี่ก็สิมีเนาะใบเตยตะไคร้ บักพริกหัวหอมนะคะ ทุ่นนะคะที่เขาเปลี่ยนหยักที่เขาเปื่อยหยักๆนะคะทุ่น ต้นทุ่นบ้านเฮานี่แหมเออใส่ กบใหญ่สองตัวค่ะแต่ว่าบ่เฮ็ดตอนน้อยเด้มันกินยาก เฮ็ดตอนใหญ่ๆจังซี่ล่ะโคโลเคเลจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวจังหน่อยก็สิเอาผักใส่เอาบักบวบใส่ บวบใกล้จะสุกแล้วค่ะบวบใกล้จะสุกแล้ว ทีนี้เราก็เอาตอนตะไคร้ออกค่ะเอา ตอนตะไคร้ออกที่มันเป็นอันนั้นอยู่นี่เพราะว่าเราต้มเอาน้ำมันเนาะ เราบ่ได้กินหัวมันเด้เราต้มเอาน้ำใบเตยเกาออกค่ะ ใบเตยนี่ก็สิใส่ตลอดนะคะพวกแกงพวกต้ม ก็เอามาใส่ เป็นสมุนไพรไปในตัว อย่าเละอย่าให้เปื่อยแห้งเด้อค่ะผักบวบอย่าให้เปื่อยแห้ง สุกแล้วแบบนี้สุกแล้วแต่ว่าบ่ให้เปื่อยนะคะ แต่ไม่ให้เขาเปื่อยนะคะ แล้วก็ใส่แบบนี้ ผักรวมมิตรเลยนะคะทั้งใบแมงลักทั้ง ใบหอม ใบชะพู ใบหูเสือเอาใส่น้ำกันเบิดเลยเด้อค่ะหอม เวลาเขาสุกมาแล้วเขาก็จะหอมก้านผักที่ห่มมือนะคะ ใบมะรุมบ้านเฮาเอิ้นผัก ใบผักห่มเนาะ พี่น้องเด้อ่อมกบเรียบร้อย กินผักค่ะพี่น้องอาศัยกินผักได้หลาย ชอบผัก อยู่ในสวนก็มีแต่ผักก็กินผักในสวนนี้แหละจ้ะ โอ้โหสุดยอดเลยแซ่บๆอ่อมกบสมุนไพรค่ะ หอมใส่หลายๆค่ะมันค่อยบ่คาวเนาะ โอ๊ยอย่าอย่าลืมเอากระเทียมใส่ด้วยค่ะแกะกระเทียมแกะหัวเขาใส่เลยแกะเป็นกลีบใส่เลยนะคะ เขาก็จะกินไปนำกันกินสมุนไพรไปนำกันนะคะ อือหือ อร่อยมาก ปัก เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยป้า